ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็รับเครื่องนะครับ วันนี้จากพี่ ไข่นุ้ยนะครับพี่ เอ็กซ์ ทู วัน เจ ดับเบิลยู นะครับส่งเครื่องมาให้ <coughs> ซ่อม ขอให้เช็คทั้งระบบนะครับ แต่ตอนนี้ผมลองเช็คดู เอ่อป้อน เข้าไปในช่อง repeater นะครับหมายถึงภาคภาคส่งนะครับ อันนี้เปิด repeater ได้นะครับ แต่คราวนี้ <coughs> ยังไม่มีใครคุย ก็เลยยังไม่ทราบว่า จะ แต่เมื่อกี้ผมเปิดทิ้งไว้อะมันรับได้อยู่แล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวเราลองอย่างอื่นดูบ้าง เอาดูเพกออกก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะครับ
สองแปด
ตอนนี้รับ
เรียกข่าวนิยาศูนย์หกไปเด้อ
ช่องสว่างกตัญญูรับได้
ยาศูนย์หกกรณีบาดเจ็บชายและหญิงอาการเป็นเช่นไรไปเด้อ
โอเค ภาครับก็น่าจะโอเค นะครับ เกณฑ์นี้เบื้องต้นนะครับ เปิดติดปิดดับ
เอาแปดแล้ว
โอเค
ศูนย์หก
เดี๋ยวให้นายช่างตรวจเช็คอีกครั้งนะครับ
ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายเจ็บช่วงเลงขาด้านซ้ายจุนีวอสุดรถกู้ภัยหน่อยวอ